สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบให้ชมนะคะ ระหว่างกล้วยที่บ่มด้วยอีทีฟอนกับไม่บ่มเลยนะคะ กล้วยนี้เครือเดียวกันนะคะ เก็บเย็นวันอาทิตย์ค่ะ ตอนเช้าวันจันทร์ก็มาป้ายอีทีฟอนนะคะ โดยการป้ายตรงขั้วเขาตรงนี้ค่ะ สองด้าน ป้ายบางๆ อีกหวีหนึ่งไม่ป้ายนะคะ วันนี้เช้าวันพุธค่ะ สีสวยมากเลย หวีที่บ่มด้วยอีทีฟอนนะคะ นี่ค่ะ งั้นท่านใดที่มีกล้วยนะคะ อยากทานเร็ว เรากำหนดวันศุกร์ได้เลยค่ะ ใช้เวลาสองวัน วันที่สามก็เหลืองแล้วนะคะ แต่อาจยังทานไม่ได้นะคะ หรือท่านใดชอบแข็งๆก็ทานได้ แต่ถ้าจะทานให้อร่อยก็ต้องเย็นๆนั่นแหละค่ะ หรือไม่ก็อีกวันหนึ่งนะคะ เขาก็จะนิ่มอร่อย แต่ถ้าท่านใดที่มีกล้วยและอยากไว้ทานนานๆ ก็ไม่ต้องบ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บมาพร้อมกัน แต่หวีนี้ไม่บ่มเลย สียังเขียวอยู่เหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะใช้เวลานานหน่อย วันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ชมนะคะ เรากำหนดวันศุกร์ได้เลย ว่าเราต้องการทานวันไหน หรือว่าต้องการเอาไว้ใช้ประโยชน์นานๆนะคะ เอาไว้ทานนานๆ ก็ไม่ต้องบ่มค่ะ